ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ ให้ดวงใจสักหนึ่งดวง พอที่จะซื้อสังกะสีห่างๆครับพี่น้องพอที่จะซื้อสังกะสีห่างๆเนี่ย แล้วก็พอมาจอดเอา กาว กาช้างหรือไม่ก็กาวร้อนไม่ได้โฆษณานะครับไม่ได้ไม่รู้จะไปเก็บกับใคร ถ้าไม่มีจริงๆก็เอาหมักตูม <laughs> หมักตูมนอกจากเป็นสมุนไพรแล้ว ก็ยางมันสามารถที่จะมาติดว่าวได้ครับ ลมว่าวเขาเรียกเกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็ติดกระดูกกระดาษเหนียวหนึบเลยแหละครับพี่น้องเหนียวหนึบทันทีเลย นะครับ คงจะเป็นชอตสุดท้ายแล้วมั้งครับ เมื่อกี้นี้ สรุปไปอีกแล้ว ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะชราแก้ไขแล้ว คราบต่างๆก็เอาออกหมดเกือบหมดแล้ว ไฟต่างๆที่ไม่ต้องการมันซ้ำซ้อนกันก็เอาออกมาแล้วครับพี่น้อง ก็ยังขัดข้องอยู่หลายสิ่งหลายอย่างหลายไปต้องแก้ไขเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องมันชราภาพมาหลายปีแล้วพี่น้อง เครื่องนี้ประมาณ 7-8 ปีเกือบ10 ปีแล้วพี่น้อง ถ้าเป็นคนก็ โอ้อยู่ป.1 ป.2 ป.3 แล้วป.3 ป.4 พี่น้อง ครับถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ดวงใจสักหนึ่งดวงพอที่จะซื้อสังกะสีห่างๆกระเบื้องแตกๆพอมาจอดกันพอบนหลังคาหน้าฝนนี่ครับผมใกล้จะถึงแล้วนะครับหน้าฝนโดยเข้าพฤษภามิถุนาก็ฝนมาแล้วก็เข้าพรรษาครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับจากช่องเม็กวัสถอชาแนลช่องเม็กวัสถอชาแนลช่องเม็กวัสถอชาแนลครับขอบคุณครับโอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่สวัสดีครับผม